กิจกรรมวันนี้เปิดตัวพรีเซนเตอร์และก็แบรนด์ของเราครับผม
ตื่นเต้นมาก เพราะว่ามันเหมือนปกติเหมือนที่พูดบนเวทีเมื่อตะกี้เลยว่า ปกติเราจะไม่ได้มายืนอยู่ตรงเนี้ย เราจะมองลูกจาก
อืม
อืม
ข้างหลังไง
อืม
แล้วทีนี้ก็มาเป็นเออตาเราแล้วเอ้ยฉันก็พูดได้นะ
เออ อ่ะจริงๆที่ไปที่มากับตัวนี้ APPEAL มันเป็นยังไงมายังไงครับพี่
คือเหมือนที่บอกเมื่อกี้เลย คือมันเริ่มจากตัวเราก่อนว่าแบบ คือ Appeal เนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่ ชื่ออะจริงๆ ทุกคนอาจจะคิดถึงมัน feel แบบจากคำว่า sex appeal ก่อน
อืม
คือมันเหมือนมันจะเป็นแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เหมือนแบบ ดึงคนอื่นเข้ามาทำให้เขาสนใจเรา โดยเริ่มจากตัวเราเอง นั่นหมายความว่าผลิตภัณฑ์ของเราก็คือจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ดึงดูดสิ่งรอบข้างสิ่งดีๆเข้ามาในตัวเราอะไร
อืม อืม
โอ
ประมาณนี้
้
เออ
ไม่แต่ไม่ใช่น้ำมนต์นะ
<laughs> แต่เราก็ไปมูมาแล้ว
<laughs> ยังอ๋อมูจริงมูจริง
ยังยัง น่ะนั่นไง
ไปมูมาที่ญี่ปุ่นเนาะ
อืม
ใช่ครับ
เออ
เออไปวัดเซนโซจิมาโนอึลเสี่ยงเซียมซีได้แบบเบอร์ดี
น่า
Best Fortune ครับบอกว่า
นี่
เออ
จะมีเงินมีงานไหลมาเทมาอะไรอย่างงี้ผมว่าเชื่อเราก็เชื่อคนง่ายเชื่อครับผม
เล่าสิ อืม
อ่ะ
<laughs>
ก็เลยได้มาขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์เลยใช่ไหมฮะโอ้ย
<laughs> โอ้ครับผม เป็นเกียรติมากเลยขอบคุณนะครับพี่ชูส
ได้
อืม <laughs> อืม
ก็อย่างที่บอกก็คือไม่เก็บตังค์เนาะ
เก็บครับอันนี้เก็บครับ
อ๋อ คือยังไงส่งอินวอยให้ตัวเอง
คือพอเราเห็นปุ๊บก็คือน้องเรานี่แหละต้องเป็นมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ให้เราเพราะว่าส่งทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่เช
อืมใช่
อืม
ใช่แล้วค่ะก็คืออยากจะพูดกับตัวผลิตภัณฑ์นี้นิดนึงเมื่อกี้
อืม
น้องถามก็คือมันเป็น feel เอามันเริ่มมาจากตัวเราเองก่อนที่
อืม
คำว่า appeal มันมาแบบอยากจะทำให้มันดีจากข้างในแล้วเพื่อส่งออกไปเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆกลับมา ประมาณนี้
อืม
แล้วส่วนตัวผลิตภัณฑ์ของ นี่คือ packaging
เออ
มันแบบ
ว้าว
อืม
เป็นวาวเป็นเลิศคือแบบ
อืม
แม้แต่ packaging แล้วก็ตัวที่เป็นเนื้ออยู่ข้างใน
ฮะ
นะให้โน้ตอื่นลองดีกว่า
อ่า
หนึ่งเอาออกมาสิ
อ่าโอเคเฮ้ยมันเลิศจริงๆนะคุณนะ
<laughs> เออ ของใหม่ของใหม่
คือ
ผมจะให้ดู
คุณน้ารู้สึกยังไงพอทาไปปุ๊บซึมไว
ซึมไวครับผมแล้วแบบ
แล้วกลิ่น
กลิ่นเป็นไงบ้าง
เนื้อกลิ่นอันนี้คือยืนยันเลยว่าหอมมากจริงๆคือ
ใช่
อืม
แบบใช้แทนน้ำหอมได้เลยอ่ะคือแบบ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือทำจากสารสกัดจากธรรมชาติ
อืม
จริงๆได้รับการรับรอง
อ่า
ได้รับผ่านการวิจัยมานะฮะก็คือ3ส่วนหลักๆมันเป็น body essence คือมันจะเข้มข้นหน่อยคือทุกคนจะต้องใช้ตัวนี้เสร็จแล้วก็อาจจะต้องใช้ครีมทั่วๆไปที่เป็น moisture ทาทับอีกทีหนึ่งแต่ตัว
อืม
ครับ
นี้จะช่วยได้3อย่างเหมือนที่แจ้งบนเวทีคือ ลดจุดด่างดำผิวขาวกระจ่างใสเติมความชุ่มชื้นให้ผิวแล้วก็เป็นอาหารผิวด้วย
ครับ
อืม
ซึ่งอย่างที่เรียนไปว่าเมื่อกี้ว่ามันจะมีตัวingredients key ingredients หลักๆเยอะมากคืออย่างแรกที่ตัวทำให้ความชุ่มชื้นคือ hyaluronic acid ซึ่งมันเป็นตัวใหม่ด้วยเรียกว่า Moist Shield มันจะรวมอยู่8ชนิด
อืม
อยู่ในคำว่า Moist Shield เนี้ยฮะที่เป็นอันเนี้ยจะเป็นลิขสิทธิ์จากเกาหลี
อื
อันนี้ตัวหนึ่งตัวที่ 2 จะมาจากเทือกเขาแอลจะมาจากฝั่งยุโรปแล้ว ก็คือจะเป็นเรียกว่า
ฮะ
Alpha 4 Giga CB แล้วก็จะมีตัวอื่น niacinamide alpha arbutin อะไรพวกนี้ที่มันจะเป็น part ที่ทำให้ลดเลือนเขาเรียกว่าอะไรนะ จุดด่างดำที่ผิวกายของเรา
ทำให้ผิวอ่อนวัย
ใช่ แล้วตัวสุดท้ายคือ galactomyces ก็คือมันจะทำให้เขาเรียกว่าเป็นอาหารผิวนั่นแหละ คือบำรุงทำให้ผิวเราดูไม่เหี่ยวไว แล้วก็สามารถจะแบบนั่นนู่นนี่ไปได้ตลอด
อ่า
หลาย ๆ ปีโดยที่ไม่ต้องไปเข้าคลินิก
ชุ่มฉ่ำ
<laughs> อะไรอย่างนี้
เอออ่ะ
เรียกว่าครบจบอยู่ในกระปุกเดียวครับ
โอเค จบในกระปุกเดียว
ฮะคนที่ใช้จริงแล้วสองขวดในยังไงเนี่ยรีวิว
เป็นยังไงเป็นยังไง
ใช้จริงใช้จริงจริงๆก็คือก่อนที่มันจะมาเป็น
สิ
packaging แบบที่ทุกคนได้เห็นนะครับผมทางม๊าเฉินก็คือส่งเป็นแบบ ขวดอีกแบบหนึ่งมาทดลองให้ผมได้ใช้ผมก็ลองใช้จริงๆคือตอนแรกอะคือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยทาแบบโลชั่นบำรุงผิวอะไร
ทดลองทดลอง เป็นคนขี้เกียจนั่นแหละ
อืม
ก็นิดนึงครับผมก็แต่ตอนนี้ก็คือพอได้ลองทาแล้วแบบ
ใช่
มันซึมง่ายแล้วกลิ่นมันหอมแล้วมันทำให้แบบรู้สึกว่าผิวมันนุ่มจริงๆครับผมแล้วแบบ
ดีจริง ๆ คือ part ตรง
ใช่กระจ่างใส
ในส่วนตัวคือบางทีมันอาจบางที ที่พูดไปเมื่อกี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าหลังจากที่ใช้ส่วนตัวจริงๆ คือไอ้ part ที่เรารู้สึกระคายเคืองคันหรืออะไรประมาณเนี้ย มันก็ช่วยลดเขาเรียกอะไรนะบรรเทาอาการพวกนี้ได้ด้วย ซึ่งมันก็เฮ้ยแปลกมากเลย ซึ่งมันไม่คิดว่ามันจะแบบมีส่วนผสมหรือว่ามีคุณสมบัติพวกนี้อยู่ในนี้ด้วยอยากให้ไปลอง
ใช่ครับแต่ผิวกระจ่างใสจริงๆเพราะว่าตอนนี้ก็คือแขนขาวกว่าหน้าแล้วครับผมจริงๆ
เออนี่คือจากผู้ใช้จริงอ่านฝากกันสักหน่อยครับผมช่องทางการ จับจองเป็นเจ้าของ
ช่องทางการจับจองไว้ของตอนนี้จะเป็น Line Shop แล้วก็สามารถติดตามข่าวคราวของแบรนด์แล้วก็พรีเซนเตอร์ได้ตามInstagram Twitter แล้วก็ทุกช่องทางเลย Facebook ก็มี
X ครับผม
X ด้วย
ครับ
โอเค
APPEAL Official Thailand
เออ
Appeal
นะครับเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของเราด้วยนั่นเองครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพบกับพรีเซนเตอร์นะครับทุกท่านนะก่อนอื่นครับขอเสียงปรบมือดังๆครับต้อนรับนะครับคุณภาณุพงษ์เฉินบำรุงครับ Chief Executive Officer บริษัทตังบำรุงจำกัดนะครับผู้จัดจำหน่ายแบรนด์ APPEAL Thailand หรือว่าที่ทุกคนรู้จักครับพี่เฉินนั่นเองครับสวัสดีฮะ พี่เฉินสวัสดีฮะพี่เฉิน
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ทางการไปไหม
ฉันก็มาแบบนี้ตัวอยู่แล้วตลอดตลอด
ไม่ผมดูทางการไปไหม อ่ะก่อนอื่นนะครับอยากให้นะครับ ผู้บริหารของเราทักทายทุกคนนิดนึงครับ
สวัสดีครับนักข่าวทุกท่านแล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะก็คือวันนี้ก็ตื่นเต้นมาก มันเป็นแบบเหมือนเราเห็นโนอึลทำงานกับลูกค้ารายอื่นเยอะๆอะแล้วทีเนี้ยพอเรามาทำเอง
ฮะ รู้สึกไงบ้าง
มันก็แบบมันตื่นเต้นอะ
จริงเหรอ
จริงๆมันเหมือนแบบเฮ้ย เฮ้ยของกูอะ
ของเราเองของเราเองของเราเองนะคนกันเองนะฮะคนกันเองนั่นเองนะครับ
ของเราเองขอโทษนะขอโทษ คนกันเอง
เนาะนะฮะ
ประมาณนั้น
ผมถามนิดนึงย้อนกลับมานิดนึงครับม๊าเฉินครับทำไมถึงเลือกมาเปิดนะครับหรือว่าทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองฮะ
ได้ คืออย่างแรกเลย คือเพราะว่าเรามันมี passion เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยที่ แฟนเราพี่ชี
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยมี passion เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้ว ก็คือเหมือนกับว่าเรื่องเป็นเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกนะ cosmetic skincare แล้วก็อะไรพวกนี้คือเราจะได้ยินเรื่องพวกนี้บ่อยมากเลยแล้วมันก็เลยแล้วเรื่องอีกอย่างก็คือเราเห็นโนอึลที่แบบว่าทำงานตรงนี้อยู่แล้ว มันก็เป็นโอกาส
ครับ
จะได้เข้ามาก้าวมาตรงนี้แล้วก็ตั้งใจเต็มที่ทำมันจริง
และได้ข่าวว่านี่คือเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกด้วย
ๆ ชิ้นแรก
ชิ้นนี้คืออะไรครับ
ชิ้นนี้เรียกว่า APPEAL Body Rejuvenating Essence
โอ้โหชื่อยาวมากปรบมือนิดนึงให้กับชื่อนี้หนึ่งได้ไหมฮะ
คือชื่อก็ปรบมือแล้วเหรอ
ปรบมือปรบมือเลยนะฮะยาวมากจริง มันพิเศษยังไงครับ
มันพิเศษยังไงคือมันเป็นเซรั่มคือจริง ๆ เราตัดสินใจก็คุยกันในทีม Research
ฮะ
ทีม R&D
ครับ
ดีสิต้องแก้มุกไง
อ่ะพี่เฉินนั้นนอนน้อยฮะวันนี้
R&B เจิ้นน่ะ
ID อ่ะครับผมฮะครับ
R&B
ดีโอเคฮะ
โอเค
เดี๋ยวทิ้งกันนะมาเฉินนะอยู่ใกล้ๆกันฮะโอเค
ไม่ตลกหรอคะ
ตลกครับทุกคนขำในใจฮะมาอยู่ตรงกลางดีกว่านะ
ก็นั่นแหละก็คือว่า
มาอยู่ตรงกลางดีกว่า
APPEAL Body Rejuvenating Essence มันจะเป็น Body Serum นะฮะแบบเข้มข้น แล้วก็คือจะผลิตจากเขาเรียกว่าสารจากธรรมชาติ
อ๋อ
ซึมง่ายใช้ได้ทั้งตัวตั้งแต่หัวจดเท้า
เท้านะฮะ
จริงๆแล้วมันเป็น body แหละ แต่ว่าตอนที่เราทดลองอ่ะ เราใช้หน้า
กับแน่เป็นทดลอง
จุ่มลงไปในหม้อ
ก็คือผ่าน
ผ่านการทดลองใช้จริงมา
ครับ คือจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับตัวแล้วสามารถใช้กับหน้าได้เนี่ยคือถ้าใช้กับหน้าได้ใช้ส่วนไหนก็ได้แหละเนาะ
ถูกต้อง เพราะว่าเราต้องการอยากจะ test ตรงนั้นไงว่า เฮ้ย มันใช้กับตัวมันได้อยู่แล้วอะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าพอมันใช้กับหน้า
ครับ
มันจะเป็นยังไง ก็ดีนะ ฉันก็ดี
ดีใช่ไหมฮะ
ใช่ ไม่ต้องไปหาหมอเลยช่วงนี้แบบ5-6 เดือนที่ผ่านมาไม่ได้จิ้มเลยสาบาน
ฮะจริงอ่ะ
จริงเอ้า
จริงเหรอ
<laughs> มันดูไม่ออกเหรอ
ดูออก
อ๋อโอเคโอเค
จริงเหรออันนี้คือหมาอยากได้เหมือนกันเลยนะฮะมีสักขวดสองขวดไหม
อุ้ย ได้ได้เดี๋ยวส่งไปให้พี่เจิ้นที่บ้านรวมถึงสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะฮะ
นะฮะ ทุกคนนะฮะ
น้องเบียร์ส่งให้สื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะฮะ
พูดออกมาแล้วทุกคนต้องได้นะฮะ
ใช่ทุกคนต้องได้ทุกคนต้องได้ลอง
พี่เฉินนะ ถามนิดนึงครับคือผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ครับออกถามเยอะๆฮะอันดับหนึ่งเลยคือผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เหมาะกับคนที่มีสภาพผิวแบบไหนครับพี่
ถามเยอะๆก็ได้ อุ้ยทุกแบบเลย คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร ต้องพูดถึงส่วนผสม ingredients ของมันก่อนนะฮะว่ามันมีอะไรบ้าง คือมันมีหลักๆเลยอยู่ 3 ส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนที่ทำให้ผิวกระจ่างใส
ฮะ
อีกส่วนหนึ่งคือทำให้กักเก็บเขาเรียกว่าอะไรความชุ่มชื้น
ครับ
ที่ผิวของเรา
ฮะ
และส่วนสุดท้ายคือการบำรุงคือเป็นอาหารผิว
อ๋อ
ใช่ และไอ้ส่วนแรกเนี่ยที่พูดถึงเมื่อกี้พี่พูดอะไรอันแรกอ่ะ
กระจ่างใสฮะ
ก็ใช่หรอ
ใช่ฮะ
กระจ่างใส <laughs> มันจะมี ตัวส่วนประกอบที่เขาเรียกว่า alpha arbutin
ครับ
niacinamide แล้วก็มันจะมีสารสกัดจากพืช 7 ชนิดบนเทือกเขาแอล
อ๋อ
ซึ่งเรียกว่า alpha 4 อัลพาอะไรเดี๋ยวนะ
ครับ ได้ครับไม่เป็นไรคนกันเองมาอันนี้ตัดออกนะทุกคนตัดออก3 2 1 action ทำไมฮะ
Alpha 4 Giga Y CB
ครับผม
ซึ่งมันจะสกัดมาจากพืชพันธุ์แบบจาก 7 ชนิดจากเทือกเขาแอลที่สวิตเซอร์แลนด์
ฮะ
อันนี้เป็นส่วนที่ทำให้ลดจุดด่างดำลความหมองคล้ำแล้วก็ทำให้เกิดความกระจ่างใสที่ผิวกาย
อ๋อ หรือว่า อ๋อ
ผิวกายถ้าเราสมมติมันมีแบบปกติของเรามันจะแบบมีจุดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าเราใช้ตัวนี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะดีขึ้น
ครับก็
แต่และอีกอันที่สอง
ความชุ่มชื่นครับ
ความชุ่มชื้นมาจาก Moist Shield Moist Shield HA HA คืออะไรก็คือ
อ๋อ
Hyaluronic Acid
ครับครับผม
ซึ่งมันมีทั้งหมด 8 ชนิด
ครับอ๋อ
ซึ่งไอตัวเนี้ยมาจากเกาหลี
อ๋อ
ใช่ อันเนี้ยมาจากสวิตเซอร์แลนด์ละ แล้วก็มาจากเกาหลี
ครับผม ครับเป็นการ
เป็นการ
combine กันนะครับ mix กันเนาะนะครับ
combine กัน ใช้ R&D R&D
ครับผม R&D นะฮะแล้วก็สุดท้ายคืออย่างที่บอกไปครับนอกจากทำให้ผิวดูกระจ่างใสแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงการเก็บความชุ่มชื่นให้กับผิวแล้วนะครับยัง
R&D
มีการบำรุงให้ผิวแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ก็คือตัวสุดท้ายคือ galactomyces
อ๋อ
Galactomyces มันจะเป็น feel เหมือนอาหารผิวอย่างเงี้ยฮะมันทำให้บำรุงให้ผิวเนี่ย
ครับ
มันแบบ ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ไอ้นั่นอะไม่แก่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็คือ อ่ะ
ไม่อ่อนเยาว์
แลดูอ่อนเยาว์อยู่ตลอดนะครับก็คือต้านอนุมูลอิสระนั่นเองเนาะนะครับมาเช่นก็คือถือว่าคือเป็นผลิตภัณฑ์ครับ
ใช่บำรุง ใช่ประมาณนั้น
body lotion ที่ตอบโจทย์นะไม่ว่าจะเป็นใครที่มีปัญหาผิวนะครับอยากจะได้เรื่องของความกระจ่างใสนะครับหรือว่านุ่มชุ่มชื่นนะครับชวนสัมผัสนั่นเองครับแล้วก็ใครที่ผิวแพ้ง่ายคืออันนี้สำคัญมากจริงนะคือใครที่แบบรู้สึกว่าใช้อะไรก็แพ้แพ้ง่ายจริงๆครับสารตัวนี้ครับคือบอกเลยว่าสารสกัดทุกตัวนะครับคือทาง
ใช่ ชวนสัมผัส
มาเชนนี่คือใส่ใจมากจริงนะครับ
ใช่ผ่านการวิจัยแล้วก็รับรองมาแล้ว
รับรองมาแล้วนะฮะ ได้เลยนะครับผมพูดแล้วอยากใช้เลย
ไม่ได้เดี๋ยวให้เจิ้นหลายๆขวด
อุดหนุนได้อุดหนุนได้อัดยายแขกขนมยายนะฮะมาครับ
แล้วทำไมให้ฟรี อ๋อแล้วเราไปหักค่าตัวเหรอ
ได้เลยนะฮะอ่ะอย่างที่บอกไปครับวันนี้ครับเรานอกจากเปิดตัวนะครับผลิตภัณฑ์นั่นเองครับวันนี้ครับยังเปิดตัวกับพรีเซนเตอร์ของเราด้วยนั่นเองนะครับพรีเซนเตอร์ดูภาคภูมิใจมากนะครับคือเหมือนในใจนึกในใจว่าเข้าใจผมแล้วหรือยังวันที่ผมยืนอยู่ตรงนี้มันตื่นเต้นมากๆจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะมาเชิญพร้อมไหมฮะครับขอเสียงปรบมือครับให้กับพรีเซนเตอร์ของเราด้วยครับนั่นคือคุณโนอึลณัฐรัตน์ตังไวนั่นเองครับพรีเซนเตอร์แบรนด์ APPEAL Thailand ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ สวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับ
นู่นนะฮะก่อนอื่นนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต train น้องน้องใหม่ครับเพิ่งเข้าวงการนะท่านนี้ฮะ
อ๋อ
มาตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นมาก
เดี๋ยวขยับมาใกล้ๆนิดนึงได้ไหมฮะอันนี้เป็นผู้บริหารกับพรีเซนเตอร์นะ
อ่ะเอาใกล้ใกล้ใกล้กันขนาดไหน
ครับได้เลยนะฮะ โนอึลวันนี้รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
โอ้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยครับผมที่ขอบคุณทาง APPEAL ที่ choose ผมนะครับผม
ยินดีมากเลยค่ะ ไม่จ่ายตังค์ได้ไหม
<laughs>
ฮะ
ไม่ได้ครับไม่ได้นะ
ครับผม
เอาอะไรกัน
อย่างที่บอกไปครับก็คือเป็นในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองครับ
ครับผม
แน่นอนครับคือได้ข่าวว่าคือการร่วมในการคิดค้นนะครับรวมถึงสูตรก็คือทางโดยก็ได้ทดลองใช้ด้วย
อ่ะ
ใช่ครับ
ถูกต้องไหม
จริงๆจะบอกว่าก่อนจะมาเป็น
เป็นยัง
packaging รูปแบบอย่างนี้ก็คือทาง มาเฉินเนี่ย <coughs> ครับผมได้ส่งมาให้โนอึลใช้อยู่เป็นเดือนเลยนะก็คือแบบ
เป็นเดือนเป็นเดือน
ลองใช้อยู่เป็นเดือนเลยจริงๆก็คือ
ครับ
มันซึมง่ายมันหอมกลิ่นมันหอมมากๆคือแบบว่า คือมันดีจริงๆครับผม
ครับ ครับผมเนี่ยเราก็ได้ข่าวว่าคือโนนคือใช้ไปแล้ว2ขวดนะฮะ2
ครับ
จริงจริงจริง
ขวดแล้ว
ขวดที่สองใกล้
เชื่อฮะมาเชื่อฮะ
ขวดที่สองใกล้หมดครับผม
เชื่อ ของใกล้หมดแล้วนะครับมีการแทงเรื่องกันนะฮะว่าขวดที่2ใกล้หมดนะฮะมาฮะพรีเซนเตอร์บอกนะครับอย่างที่บอกไปครับว่า
ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์นั้นดีจริงๆนั่นเองครับก็คือแน่นอนครับโอ้โหอย่างม้าเฉินจริงๆม้าเฉินอยู่บ้านเฉยๆก็ได้รับคือถล่มทลายอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องที่ทำไปคือต้องทำให้อย่างดีที่สุดอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหม
ของดีของแบบไฮโซทุกอย่างรวมอยู่ในขวดนี้
ทุกอย่าง นะฮะ
packaging รวมถึงขวดทุกท่านน่าจะได้สัมผัสแล้วก็คือว่าเลือกมาอย่างดีจริง
ครับผม
ครับ
นะฮะ
ดีแพคเกจจิ้งสวยครับผม
ครับมีอะไรอยากจะบอกนะผู้บริหารไหมฮะ
ๆฮะ
เอาคำถามเพิ่มเติมครับ SMS จากทางบ้าน
วันเกิดฉันเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หมายถึงว่ามีอะไรอยากบอกผู้บริหารไหมอ๋อก็
ไม่ใช่มีอะไรอยากจะบอก เพิ่มเติมผู้บริหารไหมนะครับ
โอเคโอเคโอเค
ขอบคุณที่เลือกโนอึลมาเป็นพรีเซนเตอร์ของ APPEAL นะครับผมแล้วก็ ช่วงนี้ร้อนตังครับจ้างได้นะครับผมตลอดทั้งปีเลย
อ๋อใช่ได้ข่าวว่าอะไรนะ fan meeting ยังไม่มีสปอนเซอร์ใช่ไหม
อ้าวสปอนเซอร์ก็เข้าได้นะครับ
ฮะ
ก็คือ
ผมยินดีมากเลยครับ
กูเข้าเอง
ได้ครับผม
ช่วยกันนะอาจารย์ขนมยายนะทุกคนนะฮะอ่ะอย่างที่บอกไปครับผมบอกเลยครับว่าผลิตภัณฑ์ออกมาดีขนาดนี้นะครับแล้วก็ช่องทางการซื้อนะครับก็ง่ายเช่นเดียวกันครับมีช่องทางไหนบ้างครับมาฮะ
ช่องทางตอนนี้เป็น Line Official
อ๋อเป็น Line Official ใช่ไหมฮะก็คือนะ
เป็น Line Shop Line Shop
ครับ Line Shop นะครับก็คือแขกผู้อยู่ตรงนั้นครับก็สามารถนะครับติดตามข่าวสารนะครับได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะฮะทาง Appeal Official Thailand นะครับหรือว่าทาง
อืม
IG ก็มีนะครับ Appeal_official_Thailand ครับหรือว่าทาง X นะครับAppeal Official นะครับแล้ว Thailand ครับแล้วก็ Line ก็มีเหมือนกันนั่นเองนะครับAppeal นะครับ .official แล้วก็สามารถซื้อสินค้าได้ที่ My Shop นั่นเองครับที่ @appeal.official นั่นเองนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้ครับผมผู้บริหารนะครับอยู่บนเวทีแล้วรวมถึงพรีเซนเตอร์ก็อยู่บนเวทีแล้วนะฮะเดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึงดีกว่าไหมฮะได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไมค์นะฮะผู้บริหารครับและพรีเซนเตอร์ครับได้เลยครับตอนนี้ครับเดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนนะครับสามารถเก็บภาพบรรยากาศประทับใจได้เลยนะครับแล้วก็อีกสักครู่นะครับเราจะให้พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับร่วมสัมภาษณ์กันบริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับ
ได้ครับ
อย่างที่บอกไปครับสำหรับใครที่กำลังมองหาครับผลิตภัณฑ์ในการดูแลผิวนั่นเองครับแนะนำเลยครับกับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกนะครับของทาง Appeal นั่นเองครับที่ตอบโจทย์ทุกสภาพผิวแม้ผิวที่แพ้ง่ายผิว sensitive ก็สามารถใช้ได้นั่นเองครับไม่เพียงแต่จะให้ผิวดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงครับกักเก็บความชุ่มชื่นนะครับและรวมถึงยังให้ผิวคุณแข็งแรงมากยิ่งขึ้นไม่กลับมาแพ้ง่ายด้วยนั่นเองนะครับ